โอ้ ไหนมาดูยอดคนดูใน channel เราหน่อยสิ แม่ ทำไมแต่ละคลิปนี่คนดูน้อยเหลือเกินเนี่ย อืม อืม คนดู หกสิบคน สี่สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบสาม โอ้ โอ้ มีแปดสิบด้วย มีร้อยยี่สิบด้วย โอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้ สองร้อยห้าสิบก็มี ไม่คนดูละน้อยเงี้ย อืม สี่ร้อยคน ก็ถือว่าดี อยากรู้จังเลยว่า channel เรานี่มีคนกด sub กี่คนแล้วเนี่ย ไปดูหน่อยสิ ไม่ต้องนี่ ข้างบนก็มี หึ หึ โอ้ ร้อยยี่สิบสี่คนเลยเหรอ อืม ถือว่าใช้ได้ คนดูก็เยอะ แม่ อืม อ่า เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ก็ สำหรับคลิปที่ผมทำขึ้นมาวันนี้นะครับ ก็อยากจะ ถึงจะแบบคนดูไม่เยอะครับ คนดูน้อย อาจจะเยอะที่คลิปบางคลิป เพราะว่าเพื่อนผมมันอัดลงนะฮะ ก็อยากจะขอบคุณนะครับ จำนวนทั้งคนดู คน sub คนกดไลค์นะฮะ หรือแม้ว่าจะเป็นการเข้ามาโพสต์กินเกียร์เล่นๆก็ตามนะฮะ ก็ ไม่เอาเกียร์เนี่ย เอาเป็นแบบ อ่า โพสต์ ก็เอาโพสต์ดีๆนะครับ ก็สำหรับทุกโพสต์ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุก subscribe หรือว่าทุกการดูนะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ ทุกคลิปที่คุณได้เข้ามาดูกัน ทุกคลิปที่คุณได้โพสต์ ทุกคลิปที่คุณได้กดไลค์ กด sub กดแชร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ อ่า ถึงว่าผมเข้ามาดูแล้ว เออ มีแค่ สี่สิบ กว่าคน ยี่สิบ กว่าคนนี่ก็ อ่ะ ผมถือว่าผมพอใจแล้ว แค่นี้ผมไม่ต้องการอะไรมาก ขอแค่คุณเข้ามาดูกันวันละนิดวันละหน่อย ก็พอใจแล้ว ช่วยกันแชร์ ช่วยกันไลค์อะไรแบบนี้ ถึงจะไม่ค่อยมีไลค์ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้คิดมากอะไรด้วยครับ ก็ผมทำมาเพื่อจะขอบคุณนะครับ สำหรับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ Subscribe นะครับ ถึงมันจะไม่มากแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ แล้วก็อีก อ่า หกหมื่นเจ็ดพัน วิวนะครับ ก็อีกกี่ไลค์ผมก็ไม่นั่งนับนะครับ คลิปมันเยอะ นี่ครับ ก็ผมลงไปราวๆร้อยกว่าคลิปแล้วนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด นะครับ ก็อยากจะขอบคุณนะฮะ สำหรับการเข้ามาดูถึงว่าแบบ ที่วิวเยอะนี่อาจจะเป็นเพราะไอคลิปนี้ครับ ที่ฟาแทนฮะ สิบแปดบวกแน่นอนก็ไม่ใช่ของผมอยู่ดี อ่า ของเพื่อนผมเขาฝากมาลง ก็ <coughs> จะพูดไงดี ก็ต้องอ่าขอบคุณนะครับสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่วิวเอ้ยไม่ใช่วิวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ subscribe นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับทำมาเพื่อขอบคุณโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็หวังว่าจะเข้ามาดูกันเยอะขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ